สวัสดีครับผมนายปิยภัทร ร่มปาตัน
สวัสดีครับผมนายเกียรติศักดิ์ ถาวรมครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติของอาณาจักรล้านนาครับ อาณาจักรล้านนาคือ ราชอาณาจักรของชาวไทยบนในอดีตตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศครับ
ราชอาณาจักรล้านนาตั้งอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ตลอดจนสิบสอง ปี เช่น เมือง
เมืองเชียงรุ้ง มณฑล อยู่
ของประเทศจีน ภาคตะวันออกของประเทศ พม่า เช่น ฝั่งตะวัน ออกของแม่น้ำ
สารวิน
ซึ่งมีเมืองเชียงตุงเป็นเมืองเอก ฝั่งตะวันตกแม่น้ำ
สารวิน
มีเมือง
มี มีเมือง เป็นเมืองเมืองเอกและครอบคลุมแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนในปัจจุบันได้แก่จังหวัด เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่านและแม่ฮ่องสอน
น่าน โดยมีเมืองเชียงใหม่เป็นราชอาณาจักร มีภาษาตั้ง หนังสือ
หนังสือและวัฒนธรรมและประเพณีเป็นของตนเองครับ
บทสรุป อาณาจักรล้านนาเป็น รัฐพื้นเมือง <coughs> มีอคติเกี่ยวกับรัฐและ
และกษัตริย์มีรูปแบบโดยเฉพาะของท้องถิ่นที่เรียบ ง่ายโดยรับแนวคิด จารีตท้องถิ่นและแนวคิดที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ